ข่าวน้ำท่วมหนักขณะนี้ฝนกระหน่ำ สี่ถึงห้า ชั่วโมง อุบลราชธานีศรีสะเกษอ่วมเร่งระบายน้ำเตือน ห้าสิบสี่ จังหวัดฝนถล่มวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันอังคารที่ ห้า กันยายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่สีเหลือง พื้นที่สีแดง ประกาศกรมอุตุฉบับที่ สิบเก้า แนวโน้มฝนอีก สิบ วันล่วงหน้า และโมเดลดาวเทียมในขณะนี้ และหย่อมความกดอากาศต่ำ จะเป็นเช่นใดกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จาก สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา ในช่วง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรก ในด้านของโมเดลยังไม่เสียนะครับ หลังจากนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ในด้านของโมเดลดาวเทียม จับการเคลื่อนไหวของกลุ่มฝนไม่ได้นะครับ เนื่องจากโมเดลเกิดการขัดข้อง จึงได้เฉพาะในบางส่วนของ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรก ซึ่งกลุ่มฝนที่ตกจริง ก็มีตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดลำปาง น่าน แพร่ เชียงใหม่ ลำพูน ตาก รวมถึงสุโขทัย กำแพงเพชร สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี รวมถึงพื้นที่ภาคกลางในบางจุด ของบริเวณพื้นที่ จังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี สระบุรี ลพบุรี รวมถึงชัยนาท ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกมีฝนประปรายในบางพื้นที่ และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา รวมถึงระนอง ยะลา และนราธิวาส ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ยังตกเป็นจุดๆ แค่ในบางจุดบางพื้นที่ โดยฝนส่วนมากก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ฝนตกหนักใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ก็ตามที่แอดมินได้นำเสนอข่าวในทุกวัน ว่าในช่วงนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน เริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น แต่ในบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนัก ตกนาน ตกแช่ ในด้านของกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัว จะเคลื่อนตัวค่อนข้างช้า บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ก็มีโอกาสที่จะเกิดในด้านของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงน้ำรอระบายเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวัน เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังรอระบาย ที่ส่งเข้ามาจากทั้งบ้านนะครับ ทั้งบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกันนะครับ เมื่อวานนี้เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในช่วงแรก เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที จนถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาพข่าวเหตุการณ์แรก บริเวณพื้นที่ หน้าบิ๊กซี วารินชำราบอุบลราชธานี ได้เกิดฝนตกกระหน่ำลงมา นานนับชั่วโมงกว่า จึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ซึ่งนะครับในด้านของพื้นที่ที่มีฝน โดยเฉพาะนะครับ บริเวณพื้นที่ โลตัสวารินชำราบ เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย รวมถึงเส้นทางไปมออุบล ซึ่งภาพและคลิปก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากคุณหญิงอ๋อมธิรดา และ เพจวารินชำราบบ้านเห่าอุบลราชธานี รวมถึงบริเวณพื้นที่ ซอยข้างวัดด้ามพร้า อำเภอขามใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานี ฝนตกชั่วโมงกว่านะครับ ทำให้น้ำท่วมสูงในหลายจุดนะครับ ในบางจุดก็ท่วมถึงระดับเอว ซึ่งรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ซอยข้างวัดบ้านด้ามพร้า ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี นอกจากพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ พื้นที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ โดยเมื่อคืนนี้ได้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมงนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง บริเวณพื้นที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา จนถึง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นาฬิกา ได้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย บริเวณพื้นที่ หน้าร้านสายันสแตนเลส บริเวณพื้นที่ถนนอุบลราชธานีศรีสะเกษ จุดบริเวณดังกล่าว ซึ่งปริมาณน้ำฝนมากนะครับ จึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากคุณสายันสแตนเลส อุบลศรีสะเกษ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป น้ำท่วมบริเวณพื้นที่ อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเช่นกันนะครับหน้าบริเวณพื้นที่ร้านตองสองซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่ถนนอุบลราชธานีศรีสะเกษเช่นกัน ฝนตกกระหน่ำนานหลายชั่วโมงนะครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย ซึ่งนะครับภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่ถ่ายเป็นบริเวณพื้นที่ถนนที่สูงที่สุดในบริเวณพื้นที่อำเภอกันทรารมแล้วนะครับน้ำยังท่วมสูงขนาดนี้บริเวณพื้นที่ที่ลุ่มต่ำจากขนาดไหนก็คิดเอานะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ที่ลุ่มต่ำนะครับบริเวณพื้นที่ข้างกับอเมซอนกันทรารมฝนตกหนักมากเลยนะครับซอยนี้น่าจะเป็นซอยที่น้ำท่วมหนักที่สุด น้ำนะครับน่าจะประมาณครึ่งเอวได้นะครับบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งนะครับภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ก็มีเศษขยะรวมถึงถังขยะ และในด้านของข้าวของเครื่องใช้ก็ปลิวกระจัดกระจายมากับสายน้ำอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณนรินทร์แสนดีภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่วงเวียนสาแก้วเช่นกันนะครับก็มีฝนตกหนักจึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน รวมถึงในด้านของพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากที่มีฝนตกลงมาในช่วงเย็น ในช่วงดึกตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป จนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ และตกอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณ สามนาฬิกา ก็มีฝนตกหนักเข้ามานะครับประมาณ สาม ชั่วโมงและมีฝนตกหนักมากเข้ามาอีก สอง ชั่วโมงนะครับจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายซึ่งนะครับภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นภาพของบริเวณพื้นที่เทศบาล สิบห้า จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งน้ำท่วมหนักมากเลยนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ส่วนรถใหญ่ต้องเพิ่มความระวังในการขับขี่เพราะคลื่นจะซัดน้ำเข้าสู่บ้านนะครับอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีนอกจากนั้นนะครับบริเวณพื้นที่ถนนสองสองหกอุบลราชธานีศรีสะเกษน้ำท่วมสูงนะครับบริเวณจุดหน้าเซเว่นบุงหวายตำบลบุงหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับเพราะระดับน้ำสูงมากและรถใหญ่ต้องเพิ่มความระวังในการสัญจรขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีนอกจากนั้นนะครับ ในด้านของบริเวณพื้นที่ที่มีฝนก็มีด้านของลมกระโชกแรงก่อนที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับบริเวณพื้นที่แยกแม่กิมเตียงได้เกิดลมกระโชกแรงวาตภัยพัดถล่มป้ายชี้บอกทางนะครับได้หลุดร่วงลงมาสำหรับผู้ที่เดินทางผ่านจุดดังกล่าวขอให้เพิ่มความระวังกันด้วยนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีนอกจากนั้นแล้วนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะครับได้เกิดฝนตกหนักอีกรอบเป็นรอบสองประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงน้ำท่วมไหลหลากบริเวณพื้นที่โลตัสวารินชำราบ น้ำท่วมสูงบริเวณลานจอดรถโลตัสนะครับซึ่งรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี นอกจากนั้นแล้วนะครับพื้นที่กุดปลาขาวสี่แยกกุดปลาขาวมีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนขอให้ระวังนะครับในด้านของสายไฟและสัตว์มีพิษกันด้วยนะครับเพราะฝนตกหนักจึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี
ตอนนี้ก่อนถึงตลาดน้ำโลตัสนะครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับบริเวณพื้นที่
ตอนนี้ก่อนถึงตลาดน้ำโลตัสนะครับ
จังหวัดตาก ได้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรง จึงทำให้ไร่ข้าวโพดของชาวบ้านล้มปูพรมเสียหายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจชาวไร่ข้าวโพด ซึ่งนะครับในด้านของพื้นที่ที่มีฝนก็มีฝนตกหนักตกแรงส่วนพื้นที่ที่ยังแห้งแล้งอยู่ก็ยังมีอยู่เช่นเดิมนะครับซึ่งนะครับภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้บริเวณพื้นที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งฝนมาแต่ละทีก็อ้อมข้างอ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมหน้าอ้อมหลังมืดมาก็สลายไป มืดมาก็แยกออกแหวกออกแทบจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย ดินก็แห้ง ข้าวแห้งตายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณปอยปีดา ก็เป็นไปตามที่แอดมินได้คาดการเอาไว้นะครับว่าบริเวณหัวเมืองใหญ่ๆรวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ที่น้ำรอระบายน้ำท่วมขังรวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ที่เป็นจุดก่อสร้างรวมถึงเมืองใหญ่ๆ ที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมก็มีโอกาสที่จะเกิดได้นะครับในช่วงนี้เพราะปริมาณฝนที่ตกในบางจุดก็มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามานานหลายชั่วโมงนะครับตามที่คาดการเอาไว้เป๊ะเลยนะครับจากอะไร จากในด้านของพายุชาวลาในขณะนี้ที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้และกระจายกลุ่มฝนและก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียในขณะนี้โยงเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคกลางทางตอนบน ในด้านของกลุ่มฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะวิ่งเข้าสู่แนวร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำจึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันต่อในวันนี้แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกนาฬิกาของวันนี้ถึงหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากแพร่น่านสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ลพบุรีอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีตราดอุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชุมพรสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังสตูลสงขลายะลานราธิวาสเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมุกดาหารนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและอำนาจเจริญส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนมากสุดจะอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพและภาคตะวันออกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนักถึงหนักมากภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนตกหนักบางพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกซึ่งพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับในวันนี้ ห้า กันยายนในช่วงบ่ายถึงค่ำจะเน้นบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอนพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน หก กันยายนนะครับ เน้นบริเวณแม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนคลื่นลมทะเลสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร บริเวณอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับ ส่วนอันดามันและอ่าวไทยตอนล่างสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ เรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะครับ กรมอุตุออกประกาศฉบับต่อไป ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนร้อยละ หกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละ หกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศา ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ